สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราจะนำพาทุกคนให้มารู้จักกับภาควิชาของเรา นั่นก็คือ ภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งตึกแรกที่เราจะพบเลยก็คือ อาคาร สี่สิบห้า ปีคณะวิทยาศาสตร์ เมื่อเดินเข้ามาชั้นสองจะพบกับศูนย์อาหารค่ะ เราสามารถขึ้นไปยังภาควิชาของเราที่อยู่ที่ชั้น เจ็ด และชั้น แปด ได้โดยการขึ้นลิฟต์หรือขึ้นบันไดค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงชั้นเจ็ดกันแล้วนะคะ ทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นห้องพักสำหรับอาจารย์นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนถัดไปนะคะก็จะเป็นส่วนของประชาสัมพันธ์ค่ะ ซึ่งถ้าเรามีปัญหาอะไรหรือต้องการสอบถามอะไรเนี่ยก็สามารถมาติดต่อสอบถามได้ที่นี่ค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องเลคเชอร์หรือห้องบรรยายนั่นเองค่ะ
ต่อมาที่ชั้นถัดไปกันเลยค่ะ ชั้นที่สองของภาควิชานะคะ อยู่ที่ชั้นแปดของอาคารค่ะ เมื่อเดินเข้ามาเราจะพบกับ Common Room ของภาควิชานะคะ ภายในมีเก้าอี้สามารถนำไปนั่งเล่นได้ และมีโต๊ะสำหรับอ่านหนังสือ เมื่อเดินเข้ามาทางด้านซ้ายมือเราจะพบกับห้องเลคเชอร์และห้องเรียนค่ะ เรามาดูบรรยากาศภายในห้องเรียนกันค่ะ ซึ่งภายในห้องนี้นะคะ ปีหนึ่งเราจะเรียนวิชาทรัพย์สินทางปัญญาและจรรยาบรรณวิชาชีพ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าวิชา ไอ พี นั่นเองค่ะ เมื่อเดินเข้ามาทางด้านซ้ายมือ ทางนี้จะเป็นห้องวิจัยและห้องสำหรับทำโปรเจกต์ค่ะ ทางขวามีตู้ล็อกเกอร์ สามารถนำของมาไว้ได้ค่ะ
มาต่อกันที่สำนักบริการคอมพิวเตอร์กันเลยนะคะ ในเทอมแรกเราจะได้เรียนเขียนโปรแกรมเป็นภาษา Python แล้วนี่ก็เป็นตัวอย่างห้องที่เราใช้เรียนปฏิบัติการกันค่ะ ภายในห้องก็จะมีเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับให้นิสิตทุกคนได้ใช้ในคาบเรียน โดยส่วนมากแล้วอาจารย์จะให้ฝึกทำโจทย์กันเอง แล้วก็ส่งงานในระบบนะคะ ถ้าใครทำไม่ได้ก็สามารถถามอาจารย์หรือว่าผู้ช่วยสอนได้เลยค่ะ